วันนี้จริงๆเราพูดกันในเรื่องของการ consolidate ข้อมูลมาเยอะแล้ว เคสต่อไปนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่เราอาจจะขอเสนอใน use case จริงๆนะคะแต่ก่อนจะไปถึง use case ขออนุญาตสรุปนิดนึงว่าจริงๆกองทุนรวมเราอยู่ในธุรกิจกองทุนรวม ต่อยอดจาก KBank เมื่อกี้นะคะว่ามีหลายหมวดที่เกิดขึ้นกับประชาชนการลงทุนการกู้เงินยืมเงินอะไรต่างๆแต่ตอนนี้เราจะมาพูดถึงการออมซึ่งจริงๆกองทุนเองเนี่ยเกิดขึ้นมาในตลาดมากกว่า40ปีแล้ว แต่นักลงทุนเองจริงๆต้องบอกว่าวันนี้เรามี เพียงไม่ถึง 10% ของมนุษย์เงินเดือนทั้งหมดนะคะแล้วก็คนที่เป็นอาชีพอิสระ เพราะฉะนั้นการเติบโตของการลงทุนในแต่ละบุคคลเนี่ยช้ามากไม่ใช่เป็นเพราะว่าแค่เรื่องของการมีหนี้มีสินเยอะนะคะรายจ่าย รายได้ไม่พอกับรายจ่ายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือที่เราเห็นชัดเจนก็คือเรื่องของความรู้ความเข้าใจกับการลงทุน นะคะอันนั้นคือเป็นอันดับแรกที่เราพยายามจะแก้ซึ่งใช้เวลานานมากนะคะทีนี้เรื่องที่สองที่มีปัญหาก็คือว่า เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มี incentive เราเคยเห็นสมัยก่อนเรามี LTF ถูกไหมคะตอนที่เรามี LTF เนี่ย การเติบโตของบัญชี ลูกค้าในการลงทุนเติบโตได้เร็วมากจนกระทั่ง LTF หมด การชะลอตัวของการลงทุนก็เป็นไปตาม การหมดอายุของ LTF วันนี้ต้องบอกว่าอันนี้คือ incentive ที่ลูกค้าจะหันกลับเข้ามาลงทุนในกองทุนใหม่ด้วยตัว incentive ที่เราเรียกว่า Thai ESG นะคะเราเชื่อว่าหลังจากที่มี ESG และเป็นความกรุณาของภาครัฐเนี่ยที่ทำให้เราได้รับเงินจาก100,000ขึ้นมาเป็น 300,000 ในการประหยัดภาษีจะทำให้เห็นการเติบโตของนักลงทุนในอุตสาหกรรมเราสูงขึ้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องในวันนี้นะคะว่า ความสะดวกสบายของนักลงทุนจริงๆ use case ที่จะพูดวันนี้ก็คือเรื่องของ tax saving fund นะคะเรามี RMF นี่เกิดขึ้นมานานมากและประมาณ16ปีตั้งแต่คนที่เริ่มจัดการอันนี้ จนกระทั่งวันนี้เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นคือนักลงทุนเริ่มเกษียณออกไปจะมีเงินไหลออก การมีนักลงทุนรุ่นใหม่เข้ามาเติมเต็มเนี่ยอาจจะไม่สมดุลกันแล้วในวันนี้ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นของ RMF วันนี้ตัวอย่างก็คือว่า ทุกๆท่านในห้องนี้เชื่อว่ามี RMF ถูกไหมคะ แล้วก็อาจจะมี painful ที่เกิดขึ้นจากการลงทุนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซื้อ หรือการขาย การซื้อเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆท่านในห้องนี้เนี่ยไม่ได้มีบัญชีกับ ที่ใดที่หนึ่งเป็นเฉพาะเจาะจงอาจจะมีการย้ายการลงทุน จากบลจ.หนึ่งไปอีกบลจ.หนึ่งและอีกบลจ.หนึ่งเพราะฉะนั้นการที่เรามีข้อมูลกระจัดกระจายเนี่ยบางทีเวลาเราจะบอกว่าเราจะหาข้อมูลว่าวันนี้เราลงครบเต็มสิทธิ์ของเราหรือยังเนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นนักการเงินเอง หรือไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมจริง เราจะบอกว่า เอ๊ะ เราไปหาได้จากที่ไหน เพราะว่าบางทีมันอยู่ในเอกสาร อยู่ในเครื่องคอม อยู่ในอะไรก็ตามที่เรา ไม่สะดวกสบายในการที่จะหา บางทีการลงทุนก็ไม่เป็นไปตามไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ อันนี้คือการกระจัดกระจายของข้อมูลในอุตสาหกรรมปัจจุบัน อีกเรื่องหนึ่งคือการขาย การขายเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เป็น painful หนักกว่า เพราะว่าวันนี้ถึงเราต้องทำอะไรที่แบบเป็นการลงทุนอย่างต่อเนื่อง และปรากฏว่า เวลาท่านจะเดินเข้าไปในบลจหนึ่งแล้วบอกว่าขอขาย หรือในแบงก์หนึ่งแล้วบอกขอขาย บางทีกว่าจะรู้ว่าตัวเองจะขายได้หรือไม่เนี่ย โอ้โห ยากเหลือเกิน เพราะว่าบางทีท่านอาจจะปีนี้ไปลงอีกบลจหนึ่งปีหน้าไปลงอีกบลจหนึ่งปีต่อไปไปอีกบลจหนึ่งคราวนี้ข้อมูลที่มันไม่ต่อเนื่องแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราลงในบลจเดียวตลอดต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะง่าย แต่หลายท่านในห้องนี้เชื่อว่ามีการกระจายการลงทุนนะคะตาม Product ที่ offer ในแต่ละบลจ พอไม่ต่อเนื่องบลจเองก็บอกว่าขอดูเอกสารย้อนหลังหน่อยได้ไหม ว่าวันนี้ท่านไปลงอะไรบ้าง สมมุติว่าท่านไม่ได้เก็บเกิดอะไรขึ้นปัญหาใหญ่เลย คือท่านต้องไปค้นให้เจอก่อน แล้วมาบอกเราว่าวันนี้ท่านได้ลงทุนครบตามเงื่อนไขไหม เงื่อนไขคืออะไร ก็คือต้องลงทุนอย่างน้อย 5 ปี แล้วก็ต้องครบอายุ 55 แต่ทีนี้ระหว่างทางเนี่ยสมมติว่าบางท่านเกิดลงไปบอกว่าจะมาขอขายที่ KTAM เนี่ยแหละบอกว่าขอขาย กองนี้ แล้วบอกว่าขอดูข้อมูลย้อนหลังว่าภายใน 5 ปีย้อนหลังเนี่ยคุณลงทุนต่อเนื่องหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดไม่ต่อเนื่องและเราอนุญาตให้ลูกค้าขาย subject to การคืนภาษีให้กับรัฐไปเลย นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันคือเป็น painful มากที่เราพยายามในอุตสาหกรรมเรายินดีที่จะ เอาข้อมูลมารวมกัน เพื่อจะให้ข้อมูลนั้นเป็นหนึ่งให้สะดวกสบายกับนักลงทุนที่สามารถที่จะคลิกที่เดียวเลยแล้วบอกว่า ข้อมูลตัวเองครบอย่างไรบ้างนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำอย่างมาก วันนี้ถ้าทำอันนี้สำเร็จเนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้สึกว่าโหชีวิตฉันดีขึ้นมากนะคะเพราะว่ามีการรวมศูนย์ข้อมูลการบริหารจัดการ portfolio ก็จะดีขึ้น สิ่งสำคัญมาก ๆ คือวันนี้ สรรพากรบอกว่าให้นักลงทุนเนี่ยเปิดเผยข้อมูลเพื่อที่จะเข้าออนไลน์นะคะเป็น e-tax saving e-tax และเสร็จปรากฏว่าเวลาเราบอกว่าให้นักลงทุนเปิดเผยข้อมูลเนี่ยมันต้อง consent ลูกค้าต้องอนุญาตให้บลจเปิดเผยข้อมูลส่งต่อไปที่สรรพากร แต่บางทีลูกค้าก็ไม่ทำ อาจจะไม่มีเวลาหรืออะไรอาจจะเกิดจาก อุปสรรคอะไรต่างๆที่ไม่ได้เปิดเผย เมื่อวันที่ท่านเอาอันนี้ไปยื่นภาษีอะไรก็ตามเนี่ยปรากฏว่า ข้อมูลบางข้อมูลหลุดไป กลายเป็นว่า เคลมภาษีได้ไม่ครบหรืออะไรก็ตามปัญหาเกิดขึ้นต่างๆนานาอันนี้ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าลูกค้ามีศูนย์รวมข้อมูลที่เดียวเนี่ยไม่ว่าเรื่องการ report ภาษีกับทางสรรพากรก็จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สุดท้ายจะกลับมาที่การกระจายสินทรัพย์นะคะ สมมุติว่ามีข้อมูลที่รวมศูนย์แล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เราเห็น อันนี้คือภาพรวมอุตสาหกรรมนะคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย allocation ของนักลงทุนเป็นยังไงบ้าง กระจัดกระจายไปหลายหมวด ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ตราสารทุน การลงทุนต่างประเทศนะคะหรือว่า REIT อะไรต่างๆ เราจะเห็นว่า RMF SSF มีกลุ่มคนที่ลงทุนไม่เหมือนกันในแง่ของการลงทุน RMF จะกระจายได้ค่อนข้างสมบูรณ์ แล้วก็ SSF เนี่ยจะเข้าใจว่าจะไปอยู่ในหมวดที่เป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ที่ต้องการลงทุนต่างประเทศ ส่วนไทย ESG เนี่ยคืออายุสั้นหน่อย 5 ปี เพราะฉะนั้นคนที่วางแผนในการลงทุนเพียง 5 ปี แล้วเอาเงินกลับมาใช้ได้นะคะ ถ้าโปรแกรมนี้สำเร็จนักลงทุนสามารถคลิกที่เดียวดูได้หมดเลยว่าตัวเองไปลงทุนกระจัดกระจายที่ไหนบ้าง แล้วลงทุนได้ครบตามสิทธิ์หรือไม่จะไถ่ถอนได้ยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นช็อตแรกที่เกิดความสะดวกสบายให้กับนักลงทุนอย่างสมบูรณ์แบบ อันนี้หลังจากนั้นนะคะก็จะมาต่อยอดว่า ไม่ใช่นักลงทุนมีแค่กองทุนภาษี แต่มีกองทุนประเภทอื่นด้วยที่เขาลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นการต่อยอดจากตรงนี้นอกจากภาษีแล้ว เรายังสามารถรวมในส่วนของ Mutual Fund Saving Provident และ Life Insurance เข้ามาเป็นหมวดเดียวกันได้ และคลิกทีเดียวสามารถรู้ได้ทันทีว่าตัวเองจะบริหารจัดการภาษีตัวเองยังไง นอกจากบริหารจัดการภาษี บริหารจัดการลงทุนแล้ว กระจายการลงทุนแล้ว ก็ยังทราบได้อีกว่า เอ๊ะวันนี้เรา save พอไหมเนี่ย นะคะอายุเราประมาณนี้เนี่ย เรา save น้อยไปหรือเปล่า เราออมน้อยไปไหม อันนั้นก็จะเป็นตัวตอบโจทย์เหมือนกันแล้วว่าถ้าเกิดเราเห็นข้อมูลครบองค์ประกอบแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า วันนี้เราอายุ 40 นะ เราเก็บได้แค่นี้เองอะ ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ละ ถ้าไม่ใช่ทำยังไง ก็ต้องมาวางแผนกันใหม่ว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะเกินไปไหม เยอะเกินไปก็ลดซะ แล้วลดแล้วมาทำอะไรมาออมซะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นการวางแผนในระยะยาวว่า ข้อมูลครบเราเห็นเราทุกอย่างครบในองค์ประกอบเดียวเนี่ยมันจะเห็นแล้วว่าเราจะลงทุนต่อยังไง ด้วยเม็ดเงินต่อปีเท่าไหร่ตามศักยภาพที่ตัวเองมี และความเสี่ยงที่ตัวเองยอมรับได้ เราเลยเรียกว่าตรงนี้เป็นเรื่องของ Wealth Aggregator ค่ะ ขอบคุณค่ะ